บี้ไม่มืดอ่ะ
เบิร์ดแจ้งเลยสวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ สิบ นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราจะมาเทสมีดกรีดยางส่งให้ลูกค้าจังหวัดนครพนมนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับว่า ช่วงนี้นะครับยางก็ราคา ไม่ค่อยจะดีนักนะครับ เราลดราคานะครับจาก เจ็ดพันห้าร้อย บาทเหลือ หกพันห้าร้อย บาท แล้วก็มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับ มีดกรีดยางไฟฟ้าของเรานะครับเป็นแบรนด์ของ Dextra นะครับรุ่นสินค้า สี่ จี เอ็กซ์ วาย นะครับ แล้วก็แรงดันไฟฟ้า สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ สองพัน เอ็ม เอ เอช นะครับ รอบหมุน หกพัน นะครับ แรมนะครับ หรือกระแสไฟฟ้าคงที่ สอง นะครับ แล้วก็จังหวะการกรีดนะครับ ความหนาของเปลือกนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานต่อเนื่อง สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่เต็มนะครับ แล้วก็น้ำหนักไม่รวมแบตเตอรี่ก็ สามร้อยห้าสิบ กรัม ถือว่าเบามากนะครับ แล้วก็ การใช้งานนะครับ แม้ไม่เคยใช้งานมาก่อนนะครับ ไม่ต้องผ่านการฝึกอบรมการกรีด ใช้เวลาฝึก สามถึงห้า วัน ก็สามารถใช้งานนะครับได้อย่างคล่องแคล่ว ไม่เหมือนมีดกรีดยางที่ใช้กันทั่วไป ต้องใช้เวลาฝึก สามถึงสี่ เดือนขึ้นไปกว่าจะคุ้นมือนะครับ แล้วก็ใบมีดสามารถลับได้เองอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องจ้างลับ และใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีนะครับในการลับ อายุการใช้งานของมีดประมาณ หก เดือนหรือขึ้นอยู่กับ ปริมาณนะครับ การใช้งานสามารถเปลี่ยนใบมีดได้ด้วยตัวเองและยังประหยัดค่ารับ คมมีดได้อีกเดือนละประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ครั้งหนึ่งนะครับ ใช้งานได้ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับ จากการใช้งานจริงหรือ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ เมื่อกดสวิตช์ต่อเนื่องนะครับ ในหนึ่งวันกรีดได้ประมาณ หนึ่งพัน ต้นนะครับ ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละบุคคลนะครับ ทุกรอยกรีดจะเฉือนเปลือกยางได้อย่างสม่ำเสมอตลอดแนว และทำให้หน้ายางเรียบนะครับ ไม่ทำความเสียหายให้ถึงแก่นของต้นยาง และต้นยางยังจะสร้างผิวหน้ายางที่เกิดขึ้นใหม่ได้สวยงาม ช่วยทำให้ได้น้ำยางเพิ่ม สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นที่ยอมรับคุณภาพนะครับ มีจำหน่ายในประเทศจีน เวียดนาม กัมพูชา อินเดีย และก็ประเทศไทยนะครับ และก็ร้านของเรานะครับ ง่ายต่อการบำรุงนะครับ เพียงทำความสะอาดเครื่องและใบมีดหลังจากการใช้งานนะครับ และชาร์จแบตเตอรี่ นะครับ แล้วเก็บใส่กล่องเมื่อเปิดเครื่องให้กดรัวนะครับ ที่สวิตช์เดี๋ยวเรามาอ่าสาธิตให้ดูแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวทำเลยใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูนะครับ เวลาอ่ากดเราจะเทสก่อนส่งนะครับ นี่นะครับอ่าวิธีการประกอบนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ให้ double click นะครับ เพื่อป้องกันระบบ safety นะครับ ป้องกันการเปิดเครื่องโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ อายุการใช้งานนะครับอของแบตเตอรี่ใช้ได้ถึง สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อการกรีดหนึ่งวันนะครับ ลดพิเศษไปเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขายเพียง หกพันห้าร้อย บาท แล้วก็แถมฟรีวิดีโอนะครับ หรือ วี ซี ดี นะครับ ขั้นตอนการประกอบมีดกรีดยางนะครับ หรือขั้นตอนและวิธีกรีดให้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใน YouTube ไว้แล้วนะครับ ผมลงลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างก็สามารถเข้ามาดูกันบ้างกันได้นะครับ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม สองร้อย บาทนะครับ ใครที่เก็บปลายทางก็ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ส่วนภาคใต้นัดรับของได้ที่จังหวัดสงขลาหรือปะดังเบซานะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆเราก็มีบริการส่งให้เก็บปลายทางบวกเพิ่ม สองร้อย เป็นชุดละ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอจบไลฟ์สดนะครับการ test มีดกรีดยางส่งให้ลูกค้าจากจังหวัดนครพนม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ใช้ดีแล้วก็ฝากบอกต่อด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ใช้ก็ลองตัดสินใจดูนะครับใช้ได้เครื่องเดียวตลอด ทั้งชีวิตนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ กับคนที่มียางอ่อน แล้วก็อยากรักษาหน้ายางให้เรียบ ไม่อยากให้ยางขึ้นรา ไม่อยากให้ยางมีปัญหาต้องการใช้อายุการใช้งานนะครับ นานนานนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ สวัสดีครับ